ว่าคุณน่ะ <laughs> กระทงหลงทางพี่ น้องจ้า
Very nice.
สุดยอดสุดยอดจ้าพ่อแม่พี่น้องจ้าเดี๋ยวแคปเอาลูกไป สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องจ้า เพิ่งตื่นอาบน้ำกินกาแฟให้กับข้าวอาหารเช้าให้แฟนแล้วกะกะว่าสิอันสิออกไปซื้อขนมปังมาให้กระทงสิไปลอยกระทงก็เอื่อยสวย แล้วก็นัดกับเอื่อยๆอันเพื่อนๆไว้หลายคนพ่อแม่พี่น้องหน้าตาพันแต่งหน้าสดก็จะเด้อพ่อแม่พี่น้องจ้า บัดที่นี่ อาบน้ำเสร็จแล้วย่างไปย่างมาเอา แฟนก็หายลูกก็หายพะกะโทษน้ำลูก เข้าเจ้าออกนอกบ้านกันเบิดมาเบิ่งกันว่าเข้าเจ้าเฮ็ดหยังพ่อแม่พี่น้องจ้า ก่อนสิให้ไปเบิ่งอันสองสองคนพ่อลูก อันนี้เป็นเห็ดที่แพทเก็บมาไว้เป็นอาทิตย์แล้วนะจ๊ะแพทก็ค่อยๆมื้อเช้านี่ขอโทษหลายๆบ่ได้ถ่ายให้เบิ่งแพทก็ออกมา มาเอา ไปเฮ็ดผัดเนยแล้วก็ทอดใส่ไข่นะแม่พี่น้องเฮ็ดเป็นอาหารเช้าทั้งเห็ดหนังไก่ทั้งเห็ดดำนี่เป็นอาทิตย์แล้วนะจ๊ะยังไม่เสียนะจ๊ะอยู่ได้เพราะว่าอากาศมันเย็นเนาะถ้าเข้าตู้เย็นมันก็สิช้ำมันอาจสิเสียเฮาบ่ต้องล้างตั้งไว้แบบนี้อยู่ได้จ้ะเฮ็ดกินได้อีกหลายมื้อเนาะนี่ละเฮ็ดเก็บมาได้หลายเหลือซ้ำนี่ล่ะ เฮ็ดกินเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่เสร็จแล้วเนาะอันนั้นฟักทองเอ้ยสวยให้มา มาเบิ่งบริเวณนี่เห็นบ่พ่อแม่พี่น้องก็สิฮู้ว่าใบไม้มันหลายเฮาก็สิได้รู้ว่าสองคนพ่อลูกน้องบอลกับแฟนแพทเขาเจ้าเฮ็ดหยังกันกิจกรรมอะไรที่เขาทำกันเบิ่ง เพื่อนอยู่ในอันนี้มันก็เป็นประมาณนี้แหละพี่น้องเอ้ย แพทก็โทรถามหนูอยู่ไสล่ะลูกว่าซั่นหนูก็กวาดใบไม้อยู่หน้าบ้านนี่เพิ่นว่า <laughs> ลูกมาอยู่นี่พ่อแม่พี่น้องเอาสวัสดีครับ โอ้ยสุดกวาดขยะขึ้นรอแท้เอาเอารูปสวยๆนะ เอารูปสวยๆนะเบิ้ง นี่ละสุดกวาดขยะพ่อแม่พี่น้องเตรียมตัวพร้อมสิไปงานลอยกระทงบ้านแม่จอนบ่ลูก ไปเฮฮากันไป ไปกวาดไอ้นั่นน่ะ ตรงหญ้าหน้าบ้านน่ะลูกเห็นไหมสนามหญ้าน่ะ ไปกวาดมองสนามหญ้าหน้าบ้านน่ะกวาด ใบไม้ออก ใบไม้มันหลายลูก มันทั้งลูกก็กวาดอยู่หน้าบ้าน ทั้งพ่อก็กวาดอยู่หลังบ้านผมแค่ก็ว่า เอ๊ะสองคนนี่เขาเสียไปใส่กัน พูดน่ะ เสียงกวดใบใหม่พ่อแม่พี่น้อง ไปใจอยากหัวไฮ อยากคุยฟินแยะ เสียว่าบอนเห็นว่ามินแม่นเห็นเพิ่นบอกแล้วว่าใส่อัน ใส่อันแฟนใส่ลูกฉัน บอนเห็นเนาะซอเกลือฟอนฮูส แต่ว่าแพทย์กับสิพามาเก็บเก็บเอาใบใหม่พี่น้องนะเฮาสิไปไว้เฮ็ดกระทงกันมา เฮ็ดกระทงกันเนาะ เดี๋ยวแพทย์ก็สิไปซื้อขนมปัง เก็บเอาใบใหม่นี่ เดี๋ยวสิพามาเฮ็ดกระทงนะจ๊ะพี่น้องจ๋ากระทงเฮาเอาจากสิ่งที่เฮาอัน บ่ทำลายธรรมชาติเพราะว่ามันเป็น อันคลองหลังบ้านพี่จอยมันบ่สามารถสิไปไปทางอื่นได้เนาะเฮ็ดให้ คือว่าให้มันละลายแล้วก็ให้ปูให้ปลากินได้ เฮาสิบ่ทำลายธรรมชาติเนาะจ้ะเนาะ กล่อง สั่นดึกๆหน่อยเด้อ
Hvis alle svampe er død, ja, hvis det ligger blade, kun blade, ja.
ว่า
Hvis alle svampe er død,
อย่า
hvis det kun er blade.
เฮ็ดตายเบิดเพิ่นว่า นี่มันบ่แม่นอันนี้ดอกมันเป็นเห็ดที่มาดามเอามาถิ่มไว้ มันเป็นงานสร้างเลยแหละอ้ายเอ้ย อ้าวผู้ดักผู้ดักพี่น้องวู้ อ่ะอินกลางชื่อ อินกลางชื่ออย่าถ้าฟอดบิลล่ะ หนึ่งสองสามวู้ อิ้ว ยายห้านูสเก็ต
Hvad siger du? Ah.
เอ็มสเกนฟินบรอมสเตอร์เดี๋ยวเดี๋ยวแพทย์อันให้เข้าเจ้าเฮ็ดความสะอาดไปพ่อแม่พี่น้องสเก็ตจะช่อมินแคมมาลาเดเอ็กกูเนาะ
Hvorfor ikke?
เดนแด พอดีพอสิ เนี่ย
Ah, kan man ikke bytte med den anden, hva'?
Jeg prøver lige ja.
Den gamle?
Ja, jeg prøver fordi ligesom den er sådan ja มันมัน
Så prøv at kigge på.
แพทใส่งานหลายแล้ว ปุ่นนะลูกเฮ็ดอยู่ทั้งปุ่นเออ กวดไปบักลาเฮ็ดไป อืมได้ใบใหม่แล้วเดี๋ยวไปเก็บไปเก็บดอกไม้หน้าบ้านเฮาไปพ่อแม่พี่น้องเดี๋ยวแพทย์ก็สิไปซื้อขนมปังเดี๋ยวเฮามาเฮ็ดกระทงกันเนาะ ทำกระทงหลงทางอยู่ในเดนมาร์ก พากันจัดงานลอยกระทงกันจากกับเอื่อยเนาะ ประเภทนี้บ้านเฮาแต่จัดจัดเร็วไปหน่อยนึงเพราะว่าบ่ค่อยว่างกันจ้ะ ไปเดี๋ยวไปเก็บเอาดอกใหม่เนาะพ่อแม่พี่น้องจ้ะ มันเต็มไปด้วยใบไม้มันหกหกน้องวัดแล้วกวด เลิกงานมาแล้วกวดเกือบซุมื้อได้พี่น้องมันก็มาคือเก่าเนี่ยแถวนี้แพทก็เคยกวดแล้วนี่ เพิ่นก็มาอีกคือเก่าเห็นบ่ ไปไปไป อย่าลายตาตาลายนะจ๊ะไก่สิได้ซื้อขากองไม้แล้วล่ะพี่น้อง <laughs> เฮาสีเหลืองนำบ่พี่น้องมันจะได้สวยๆเนาะนะ ไม้ใบไม้หล่นแล้ว อุ้ยลมพัด ลมพัดเขาดอบ้านเฮาเอิ้นเนาะพี่น้องจ๊ะจะพาทำด้วยวัตถุที่เรามี ซื้อแค่ขนมปังเฮาบ่มีใบตอกใบตองเฮาก็เอานี่แหละจะสิเป็นแนวใดเราบ่ฮู้แล้วจ้ะเด้อ เดี๋ยวลองทำดูนะคะ นะคะนะคะ พี่น้องจ๋า สองพ่อลูกให้เขาเฮ็ดไปเฮาก็ สิพาเฮ็ดกระทงหลงทางของเฮาไป อึ จ้ะ เดี๋ยวแพทย์สิพาไปซื้อขนมปังจะสิได้ทายบ่ได้ทายเด้อพี่น้องไปซื้อขนมเนี่ยแพทย์บอกน้องบอลมากวดตัวนี้เนี่ย แต่เรากวดหลังบ้านอยู่กับสร้างแล้วเถอะ ดอกไม้เราก็เก็บเอาดอกไม้นี่ละหน้าบ้านนี่ละเพราะว่า เดี๋ยวมันก็เหี่ยวถิ่มเบิดแล้ว อืมเห็นบ่ เนี่ยดอกไม้ที่เรามีนี่แหละเราไม่ต้องไปซื้อ สิ่งของที่เรามีนี่แหละ นะพี่น้องจ๋า อือนี่ แค่นี้ละอันนี้ขอขอซะเด้อ นี่ให้ขอขอซะนี่เจ้าค่อยเกิดใหม่ <laughs> นี่เรียบร้อยแล้วจ้ะพ่อแม่พี่น้องเดี๋ยวเรามาเบิ่งกันเดี๋ยวไปซื้อขนมปังกันเด้อจ้ะเด้อพ่อแม่พี่น้องจ๋า แกะอันนี้ออกให้แม่นะลูกละมาพ่อแม่พี่น้องใส่บักลาไปซื้อขนมปังมาให้สิพามาเฮ็ดกระทง ไอ้ปีป่านะลูกครับมันสิกระเด็นไปถือกันพ่อแม่พี่น้องเพิ่นชาวไทย <laughs> อันเฮ็ดกระทงแล้วก็สิพากันไปเฮือนพี่จอยเด้อจ้ะเด้อเพราะว่าเพิ่นก็สิทาแล้วอันเอื้อยสวยไม่ใช่ว่ามาช้าไม่ได้ติดต่อไม่ได้ติดขนตานะจ๊ะขนตาไม่ได้ติด อันนี้ลูกชายมาเฮ็ดรถ เอามีดมาลูกเอามีดมาตัดเฮาเฮ็ดแบบง่ายๆพ่อแม่พี่น้องจ๊ะ เอามีดมาเอามีดคมๆมาลูก คมอยู่บ่ตัวนั้นบ่นะ
มันได้เบิดละแม่
มึงน่ะสิเฮ็ดนี่นะ
เบิ่ง จังซี่บ่
เดี๋ยวเดี๋ยวอย่าเข้าอย่าเข้า นี่เฮ็ดจังซี่ ทำกระทงใส่ขนมปังเห็ดนี่วัตถุดิบกั้นใจเก็บพ่อแม่พี่น้องดอกไม้ค่อยดอกเนี่ยเอาออกสิ
ขนมปังอย่างเดียว
เนี่ยเอาออก เนี่ยเอาออกเลยแล้วก็ให้มันเหลือขอบหน่อยนึงข้างในนะเขาเอาออกเลยเนี่ย มันจะได้บ่หนักให้ลูก ใส่น้องบอลไปซื้อให้ที่แรกว่าสิไปซื้อเองเลยใส่ลูกเพราะว่าแพท ซอยแฟนกวดขยะใบใหม่คือกันจ้ะแต่บ่ได้ทายดอกฝ้าวเฮ็ดฝ้าวแล้วจกออกลูก
ยาถิ่มได้นี่
หนูสิกินบ่
กินได้อยู่เนาะ
กินได้เอาเดี๋ยวแม่เอาจานมาให้ใส่ เอา มันก็กินได้แล้วเนาะมันเป็นขนมปังเขาเองนะอุ้ยใบใหม่แม่ลน ทำกระทงหลงทางกันเด้อพ่อแม่พี่น้องจ๋า <laughs> นี่จกออกเห็นบ่ ตัวใดที่มันหล่นน่ะนี่ก็ทิ่มไป ซีสเกต
Ja, flot.
เนี่ย
This please.
Ah.
แค่มาสปีสกินได้พ่อ
Det var også frokost.
อืมบาสปีส
Nå. Har vi noget
อาหารกลางวัน
på? Nå.
เรากินนี่ลีได้
Hvad laver det der?
อ่า
Bacon og æg.
อื ม
Altså, vi skal gå og spise det der alligevel.
Det kan man ikke.
Ja, men jeg ved ikke, hvornår jeg bare spiser lidt.
Ja, fordi snart er det død.
Ja.
Fordi jeg har ikke spist.
หิวข้าวคือกัน อืม
Mm.
เพิ่งเฮ็ดเพิ่งกิน <laughs> มึงบอกอ่ะนี่พ่อแม่พี่น้อง เห็นไหม
Mm.
อืมเอาไปใหม่ห้องแบบนี่ไปใหม่ห้องเก็บมา ดึงออกสิลูกแล้วก็ห้องเอาเก็ตแคนที่ท้ายมันเว็บวะนะ
Mm. Ja.
เด็กแค่ซี่นะ
Ja, undskyld, ja.
สมาร์ทบ่
Skide smart.
ดึงไอ้นั่นออกด้วยดิลูกเออพอแล้วล่ะ เสร็จแล้ว
Vi giver penge, ja.
ตัดเล็บตัดผมมาใส่หน่อยๆสิ่งที่บ่ดีก็เอาออกไป <laughs> เฮ็ดง่ายๆ สไตล์ไม่ได้ยากเลย จ้ะ
Og men en kroner, hva'?
En kroner.
Ja.
Skal vi putte penge i?
Jo.
แค่มันก็
Ah ja.
Så hvis I giver penge, så kommer tilbage, ja.
Ah, kommer dobbelt tilbage.
Ja.
<laughs> เสื้อลูกจ้ะ
Det kan vi godt lide. Jeg har også lidt små penge her, ja.
เอา <laughs> เอาเงินมาใส่ ถูกวิห้าวิเคนเลยวะ
Hvad?
Vi mangler også ken kender
Tænder?
kender kender lys ligesom kender.
Ah, du mener fyrfadslys, eller?
Ja, har du?
Ja, det må vi have et eller andet sted. Så han det her i det skab der.
Ja, der. Gammel skab der.
Ah, tror jeg, vi har mange.
อ้าวดิบอลเห็นห้า
Ah.
บอนี่เฮ็ดจังซี่ลูกเดี๋ยวแม่เอาอันนี้
Det har også i garage.
นี่
Hvorfor kom døde mennesker?
หาดูตัวอินวะ
Øh, må vi have?
เอาอ๋อดิข้ามเอาคิก บิน
Ja, jeg håber, det køber det.
เนาะเดี๋ยวผมพอดีอันเขาเจ้ามาเบิ่งรถลูกชายพี่น้องจ้ะ Det godt vi fjerner bør วะ
Ja,
<laughs> ดีนะที่พากันเฮ็ดความสะอาดหน้าบ้าน
det er godt ud.
คนเขามาเบิ่งรถลูกชายพี่น้อง ลูกชายก็ได้ได้ใจพอคักเด้อลูกชายอันแฟนแพทย์เพิ่นเฮ็ดคือพ่อเพิ่นนี่ล่ะพ่อเพิ่นค้ารถเนาะลูกเพิ่นก็ซื้อรถเก่ามา มาขนาดอายุส่ำใดส่ำน้องบอลนี่ล่ะลุงกำลังไปหาให้
แม่แม่ก็เอาขนมปังให้ใส่กิน
เนี่ยเห็นไหม
ไม่เยอะมันก็มันก็จะทะลุตอนนั้น
ไม่ไม่พอแล้วลูกมันจะหนักมันจะหนัก
มันไม่หนัก
มันหนักมันหนักแฟนอยู่เด่นอ่ะเฮ็ดท่อดิดินฟ้า <laughs> ลูกชายกะ Vi laver ลอยกระทง Vi skal lave den der ลอยกระทง
Nå.
fest.
Ja, okay.
Ja. <laughs> นึกว่าเห็นลูกย่างกลับมา
กินมาดิแม่
เออเฮ็ดแล้วลูกกินนำกันนี่ล่ะ เฮ็ดง่ายๆเด้อพี่น้องจ๋าบ่ได้เฮ็ดหยังพิธีรีตองหยังมากมาย เพราะว่าเราเอาวัตถุตามที่เรามีเนาะพ่อแม่พี่น้องแล้วก็เป็นการไม่ทำลายธรรมชาติเพราะว่าน้ำอยู่นี่น้ำคลองมันมันหม่องเฮือนพี่จอยมันบ่สามารถที่สิไหลไปหม่องอื่นได้เลยมันมันมันอยู่
มีปลาอะไรนะ
มันมันอยู่แค่ในคลองอ่ะจ้ะแม่นเพิ่นก็เอาปลามาปล่อยเฮาก็สิได้ให้ปลาเพิ่นกินนำเออดอกไม้ก็สิได้แบบมันมันมันก็เพิ่นก็กินได้อยู่แล้วเนาะมันบ่เป็นการทำลายธรรมชาติ
ได้ปูนพอ ขนมปังอะสุดยอดเลย
แม่น สุดยอดงามแล้วละซ้ำนี่ก็ได้ โอ้ยสวยสวยสวยค่ะแต่เทียนจ้ะพ่อแม่พี่น้องจ้ะดอกไม้ก็บ่ได้ซื้อนะคะเป็นดอกไม้ของเราเองที่เราปลูกไว้ วิพอใจแห้งเก็บเทียนตัวนี้ไว้ก่อน วันดูเด่น
Nå, her, lav mange, hva'? Jeg ved ikke, hvad sker der, hva'? Nej, men vi må have et eller andet sted mange.
มาเหรอ
เทียน
Mange.
Nå
เทียนสำหรับไอ้ นี่
Jeg tror lige det der.
เทียน สำหรับ
Hvad skaber det, hva'?
ไอ้ ปีเดนเดพื้นเดยุ่นเลยอะเดนเด
Hvad? What kind of water?
Jeg tror, jeg tænker bare normalt
Til hvad?
Det er fint.
Til pøllevand, eller hvad?
Ja. Det er det, det mineraliseret eller noget.
Er der slet ikke noget på, eller hvad?
Nej. Eller næsten ikke.
Nå, jeg har et pøllevand der. Hvad farve er det?
Jeg ved det ikke.
Jeg har pøllevand.
หามาลูกละหามา พี่น้อง กระทงหลงทางนี่เดี๋ยวเอาใบใหม่มาอีกเดี๋ยวเดี๋ยวไปเด็ดใบใหม่มาอีกได้จ้ะเด้ออันพ่อแม่พี่น้องเบิ่งออกไปเก็บใบใหม่มาข้าวหนึ่งจะไปหาเทียนอย่างใหม่กันอันนี้มันเทียนพรรษาแล้ว <laughs> นายเอ็กเดนบอนดิ เดนสีขาวนะแม่
ว่ามันมัว
เย่ ยาห้าได้อแค่ดูคิกอีเกน ดีแกยาห้าแกมได้แค่ดูคิก มันอยู่ในถุงนั่นแหละลูกหล่ะ เออหามาให้มันได้ด้วยลูกเด้อ หาให้พ่อ จกขนมปังออกเบิดบ่มีหมองเสียบ <laughs> เขาเจ้าเฮ็ดเขาก่อนเพราะว่ากลัว สิเลย
Ja, mor.
เออนี่ละอันน้อยกว่านี้พ่อมีบ่ลูก
Det er helt.
โอ้
Tror du ikke, den synker, når man putter i vand, hva'? Alt for tung, alt det der.
เอฟอทองดิฮาลิละอินก็เลยพูดเกือบมีพื้นได้ยุ่นเลย
Mor, jeg har pen.
Nå. Ja, måske julekasse, hva'?
มัน มันหนักมันหนักมันหนัก
Ovenpå, hva'?
เดี๋ยวบ่บ่แน่เดี๋ยวไปเอาเงินแม่จอยก็ได้คันหาบ่
Eller i garagen, jeg ved det ikke.
พอ
Ja, måske Joy har den.
อย่าพอดีเทียนมันใหญ่โพดเดี๋ยวไปเอาเงินแม่จอยก็ได้แต่ว่าก็สิติดอันน้อยๆนี่ไปนำเพื่อเฮาบ่ได้อีหลีเฮาสิเอาเทียนวันเกิดนี่ล่ะใส่เอาเนาะนี่จ้าสวยไหมล่ะพี่น้องจ้านี่กระทงของมาดามทำเห็ดกระทงเห็ดตามวัตถุดิบที่เรามีเนาะ
Jeg næsten ikke se den, ja.
จ้ะนี่จ้าเสร็จแล้วพ่อแม่พี่น้อง จ้า
Wow, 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 wow.
งามไหมคะงามบ่คะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอาอันนี้ใส่ไปไว้ก่อนเนาะนี่ไม้พอดแฟนแทดว่าคนน่ะ
Meget flot.
<laughs> กระทงหลงทางพี่ น้องจ้า
Very nice.
สุดยอดสุดยอดจ้าพ่อแม่พี่น้องจ้าเดี๋ยวแคบเอาลูกก่อน Jeg skal ikke med din tallerkener. Jeg skal
Åh, har du... Kan du tage billeder?
Ja.
หนึ่งสองสาม
Ja, tak skat. ไปละจ้าพ่อแม่พี่น้องคลิปนี้ก็สิฝากไว้ซ้ำนี่เด้อเป็นอันว่าเราได้แล้วกระทงหลงทางของเรานี่ไหมกระทงหลงทางมาอยู่เดนมาร์กกระทงสวยๆของเรานี่จ้าพ่อแม่พี่น้องจ้าถ่ายบรรยากาศการเฮ็ดธงการอันกวดใบเมืองใหม่ๆให้เบิ่งไปสั่นละพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะพ่อแม่พี่น้องจ้านี่จ้าสวยบ่คะพี่น้องจ้าสวยบ่คะ <laughs> มีดอกไม้ดอกไม้ก็เป็นดอกไม้ของเฮาเองล่ะจ้ะ <laughs> ไปแล้วจ้ะพร้อมแล้วจ้ะสิไปหยอกหลานหน่อยน้ำเนาะหลานหน่อยหลานฝรั่งหน่อยน้องอามีนจ้ะพ่อแม่พี่น้องบักลามาสวัสดีรอๆมาถือกระทงแล้วเสร็จแล้วนี่ลูกละเห็นบ่สวยบ่ล่ะ
สวย
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
<laughs> มาแคปเอาลูกงามๆนี่กลมลงแน่มันสูงกว่าแม่โพด
สวัสดีครับ
<laughs> ไปแล้วจ้ะพ่อแม่พี่น้องขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุกการติดตามที่มีให้มาดามเห็นมาซุ่มกับเอนจอยละไซเดนมาด้วยจ้ะเด้อพ่อแม่พี่น้องจ้ะกดไลค์กดแชร์ไปรัวๆด้วยจ้ะเด้อจ้ะไปแล้วจ้ะเจอกันคลิปหน้าเด้อจ้ะเด้ออยู่ดีมีแห้งปลอดภัยสุขผู้สุขคนเด้อจ้ะพ่อแม่พี่น้องจ้ะสู้ๆจ้ะรักมาจุ๊บๆสวัสดีจ้ะบ๊ายบายค่ะ
Hvad? Hvad? Jeg ved ikke. Nej, jeg tror bare, det er det, prøver.
คุยกันเรื่องรถ
Vi danske.